ก็ใช่ไ <medio> ด้กินข้าวเส้าพี่น้องเนาะแล้วก็กินข้าวแล้วแล้วก็ใชได้ลงห้ลงหน้าใชได้ไถหน้าซอยพี่อ้ายเนาะเอาสบายดีทุกคนเนาะสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตสุขสุขคนวันนี้กับบาซี่กับได้ อันนี้เนะาะผ่าผีพี่น้องไปหับไปชมผ่าบรรยากาศอยู่ยท้องหาท้องนาพี่น้อยกะเฉได้กินข้าวเช้าพี่น้องเนาะแล้วก็กินข้าวแล้วแล้วก็เฉได้ลงให้ลงนาเฉได้ไถนาซอยพี่อายเนาะเพราะว่าเพื่อนกะไถหุทธบุตท่า,ทานแล้วพี่น้องเนาะมามาพี่น้องมากินข้าวนมกันเด้อพี่น้อง អ៊ឹមអ៊ឹមអត់យល់លុបទើបក្បិតទៅអាយដំប្រជាទៅទៅណាលាបពេលបងតោះទាំងញ៉ាំជួយហេដល់ប្រជារីបើប្រកទាត់អត់ដល់ណាលងតោះ mong em em thầm lọt anh nó mọc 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 này mọc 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 mọc

Xe là lơ bơm hủy ăn xuống xa nữa hả? ăn mà tươi kìa Trông ngon tươi, ngon cho bằng Thấy quên quên cơ lo đấy, không? cho mì Giấc để tươi cái bọc Xe lơ là

เล่นตัวตัวไอติ้เลยบางนักจับบ่จัตัวตนบอนไอคืกขับเลยเนได้ชอบบอกแม่บอกบอกว่ามันโคตรแ้มันตบอกตัวเล่ะมานะโคตรักเดนมนะตัวตัวตรงเนี้ดมเมนกขมอไปขมอดินี่ยตอนเอ็ดหักแรงนอหักดๆมอ

nghe là đang được mít mít là bơ là cái nó ok bạn cũng được tao à bây giờ cái gì ó nghe là một giàu nào và hot nàng hot lên, riêng ờ riêng riêng

rất gần bay à. Ăn nó tươi Có Rồi cắt chơi. 16L đó. Cắn thăm luôn. Có tươi lắm.

เรับทุนระเบิดก็นด้ย่ดอกดังดองดังอตนาตำนาอะไรย่งมี้ดยยอมดีอ่ะชกเลยจ่าบางนอันนี้ตั้งกระดาเนาะดังจามันมัดอย่างเงี้ยหน่อยมมอเราแต่มัดมีแปร่ข้ามารีตอนเงือกยงเปง่ายตรงอด้บ้างมือ

ก็อะไรแน่นๆมาให้พ่อให้ได้ช้านี่แหละคนใดแล้วต้ององตัวจะให้พ่อต้องเป็นตัให้เราไปตัวหนึ่งตัวหนึ่บากไปห้าลีแล้วเท่าดินี่ออขอให้เด็ป้องไปเอาให้คนให้เราแก้ตัวนึ่งมาให้นนป้องนึงบอกเฮ็ดเหอเหอเพร๋ะยอยันเดยไกลนะใหญ่ไกลเว้ย ตุไทยเด้อเออปอ้เด้อไอป้อนจะป้องกับใคนั่นหรอบัตรนนั้นบัตรเนี่ยต้นต้นต้นน่้อายุเลยงดอกรัตเปดยังไงอย่างี้ายไฟเสียนะกินข้าวอันเด้อโหวัอนี้ไล่ทุกคนเนี่สีขาไทย หามพีล้วแล้วไปให้แล้วมีเดียวยันเลือกห้าแบบองเี้ไหนมาทองนี้หาขั้นอยู่นเอไม่เศร้แล้วยีขัก็เร่นซเกันฮะคุณสีให้่คุณซีไหนให้เรอมั่สเกิดมอะไรอ่อ้มือโอ้เดนัตรงพ น้ำดาแสกได้เลยทเนวสพ่าบอว่าต่มือเดียวมือวันอืมมือเดียวทำาเป็นโมงคนไ้เป็นโมปลาอันนี้สิบเเป็นโมงทำด้เลยเอกินมุนบ่านมีใชไหม

ุนะทอไกลับเนี่ยมุ้งังโกมุยตัดน้องเนี่ยยิ้มยัง้อน่คือน่คือนี่ตางมูนะอืามชิมเค็มยังจา่เี็มได้ังที่โลกกเพาะโลกไ้ทำมาตลอด อ๋อพ <S preach science> no. ี ka, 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 In, kein, ín, kin, ่น no. ้อยเนาะกัตอนนี้กับบาซีกักินข้าวกินกินน้ำเร็วๆพี่น้องเนาะกับชีได้อันนี้ลงมืออันนี้ลงให้ลงไนพี่น้องเนาะชิได้ไทยหน้ามันนี้มันนี้กัไอ้น้องเฮากัมาหลายคนเนาะมีแต่รถไทยอ่าเปิ้นเขาอันนี้เขาจอมมาซอยเนาะพี่น้องเฮาเองแหละเปิ้นสิมาอันนี้ซอยไทยหน้าเพราะว่าหน้าี่กาติดกันพี่น้องนี่ สิบขั้นมาสิสี่ขั Demon> ้นติสิบสิบสี่ขั้นมันนี่พอดีประมาณชิเล่ตอนเศร้านี่แหละยังเาร้ายให้เนี่ยเอาพี่น้องเนาะกะบัสิกะชิได้อัปเดตให้พี่ให้น้องได้ทักไปชมสำนีกไปก่อนพี่น้องยังชิได้ลงให้ลงน้ำชิได้ไทยหน้าไพี่น้องเนาะไปไปเจอกันพี่น้องนี่แล้ว